ลดน้ำหนักด้วยอาหาร สิบห้า มื้อนะครับ นี่โป้ง
เฮ้ยซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยมัน
สลัดเมนูลดน้ำหนัก
อืมเออดีดีเพิ่งไปวิ่งมาด้วยงานนี้ก็จะได้ผอมมาเลยทีเดียว ใครว่าอาหารคลีนไม่อร่อยนะที่จริงมันค่อนข้างอร่อยแล้ว ใครว่ากินผักไม่อิ่มฮะ
สวัสดีครับช่อง เดอะแฝด นะครับหลังจากที่ช่วงนี้คอนเทนต์เรานี่มีแต่แบบของทอดของหวานอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะครับกินแต่ละทีนี่โหกว่าจะลดน้ำหนักได้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยจะมาเริ่มลดน้ำหนักกันครับโดยเมื่อเช้าผมก็ไปวิ่งมินิมาราธอนมาแล้วตอนนี้โป้งก็แบบนอนเลือกรูปวิ่งอยู่ในบ้านนะครับไม่ยอมออกมาช่วยเปิดนะครับแล้วก็ผมได้ไปดูช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับแบบคนที่แบบอยากลดน้ำหนักมาช่องหนึ่งชื่อช่องว่าพิมวานะครับเออเขาลดอย่างนี้เลยเขาไปสั่งสลัดเจ้าหนึ่งมานะครับเป็นอาหารคอร์สสิบห้ามื้อนะครับห้าวันสิบห้ามื้อนะครับคือเขาไม่ได้บอกหรอกว่าน้ำหนักเขาลดลงไปกี่กิโลแต่สัดส่วนเขาแบบจากที่ย้วยๆเพๆกินแค่ห้าวันแต่ละมื้อแบบที่เขาแบบดูแบบย้วยๆเพๆมีส่วนเกินนิดนึงแต่แต่ไม่ได้ว่าพี่เขาเพตอนแรกนะหมายถึงพี่เขาโชว์หุ่นเองครับกลายเป็นแบบผ่านไปห้าวันปุ๊บหุ่นอย่างกับนางแบบแล้วแบบสัดส่วนที่เขาลดลงไปแล้วนะครับระบบขับถ่ายผิวพรรณอะไรเขาบอกเขาก็ดีขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป before after ของพี่เขาให้ดูนะครับตรงนี้ วันนี้เราก็เลยจะมาเริ่มต้นกินกันบ้างนะครับก็เลยสั่งมาแล้วสิบห้ามื้อสองคนนะครับจากร้านกรีนสลัดนะครับ G L E A N S A L A D นะครับเดี๋ยวหน้าตาอาหารเป็นไงกับผมจะทำสำเร็จไหมนะครับลดน้ำหนักด้วยอาหารสิบห้ามื้อนะครับไปดูกัน ครับ คือเหมือนกับร้านเขาจะแบบเรื่องความสดใหม่อะไรพวกนี้ด้วยครับเขาก็เลยต้องแบบส่งเยอะๆอะไรส่งทีสองเจ้าอะไรครับเขาไม่รวมมาทีเดียวนะครับเป็นกล่องกล่องมื้อๆเลยครับผมนี่นี่นิ้วนี้เลยครับ โอเคครับ นิ้วนี้ครับพี่
แต่อันนี้อันนี้อันนี้มันจะกระฉอกไปหน่อยนะ
โอเคครับนี่นะครับสิบห้ามื้อสองคนมันก็น่าจะประมาณนี้แหละครับขอบคุณมากครับพี่ ไปครับอันนี้นี่เดี๋ยวโป้งจะต้องช็อกนะครับผมเตรียมเมนูไว้ให้นี่โป้ง
เฮ้ยซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยมัน
สลัดเมนูลดน้ำหนัก
อืมเออดีดีเพิ่งไปวิ่งมาด้วยงานนี้ก็จะได้ผอมมาเลยทีเดียวแล้วทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยมัน
อันเนี้ยมันคือ อาหารชุดลดน้ำหนักเลยกินได้ห้าวันสิบห้ามื้อเดี๋ยวเราไปดูอาหารบนโต๊ะกันดีกว่า
อ๋อ เออไปแกะดูกัน
ไป
เอามาตั้งเรียงทำไมมัน
ก็นี่ไงโป้งเขาบอกว่ากินสิบห้ามื้อเราผอมเลยหุ่นดีเลยพี่พิมวานี่หุ่นเพียว
นี่นี่เขาไอ้ที่เขาบอกว่ากินสิบห้ามื้อแล้วผอมอ่ะเขาหมายถึงว่าแบ่งเป็นกินวันละสามมื้อแล้วก็กินทั้งหมดห้าวันไม่ใช่มากินอย่างนี้เพราะเขาบอกว่าอย่างอันเนี้ยสามกล่องอ่ะมันเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ถ้าเรากินไปห้าวันเนี่ยเราก็จะผอมไงกินวันหนึ่งแบบแคลต่ำๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าจะเอามายัดมื้อเดียวอย่างเงี้ยมันเท่ากับเรากินมื้อเดียวกี่แคลมึงคิดดิ
ก็ สิบสองคูณห้า หกพันแคลอรี่
นี่เมื่อเช้าวิ่งมาได้กี่แคลอรี่
เมื่อเช้าผมวิ่งมา
อืม
ดูในนาฬิกาแล้วประมาณห้าร้อยกว่าแคลอรี่ก็นี่ไงวันนี้เราก็เข้า ห้าพันห้าร้อย แคลอรี่
น่าจะผอมอยู่
เฮ้ยแต่ว่าอาหารเขาน่ากินมากเลยเห็นไหมแต่ละเมนูแต่ละมื้อไม่ซ้ำกันเลยมีทั้งผักมีทั้งเนื้อสัตว์น้ำสลัดก็หลากหลาย
อืม อืม เฮ้ยที่ผมเห็นนี่คือแป้งน้อยมากเลยนะแป้งที่เท่าที่เห็นก็จะมีแค่แบบพวกข้าวโพดหรือไม่ก็เป็นแป้งเหมือนแป้งพิซซ่าเป็นแป้งโรตีบางๆอย่างนี้
ไม่คือจริงๆพวกแป้งอ่ะเขาก็จะมีอยู่ในผักพวกลูกเดือยถั่วอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง
อ่าเป็นเหมือนพวกธัญพืชมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วอันนี้สั่งมาจากร้านไหนปั้นน่ากินมาก
สั่งมาจากร้านกรีนสลัดช่องทางการสั่งซื้อก็จะมี ไอ จี นะครับกรีนสลัดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ชึบแล้วก็
อืม
Facebook กรีนสลัดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ชึบแล้วก็
อืม
line แอดกรีนสลัดนะครับผมจะขึ้นให้ตรงนี้ชึบทั้งหมดเขาจะมีคอร์สสามวันเก้ามื้อกับห้าวันสิบห้ามื้อแต่ที่ผมไปดูพี่พิมวากินมาใน
อ่า
YouTube ของเขาแล้วหุ่นดีเลยคือห้าวันสิบห้ามื้อครับ
เฮ้ยอันนี้ก็คอร์สห้าวันเหมือนกันแต่ว่ามื้อเดียว
แต่ว่าเชื่อผมผอมเพราะว่ามีแต่ผักกับของดีๆทั้งนั้น
อืมมา
ว่าแล้วเรามาเริ่มกินเมนูแรกเลยไหม
อ่าบ้านเริ่มจากเมนูแรกเลยดีกว่าเช้าวันที่หนึ่งเมนูอะไร
fruity salad with orange sauce หรือว่าสลัดผลไม้กับซอสส้มโหไม่น้อยนะบ้องนี่ดูมีบีทรูทลูกเดือย
อืม
มะเขือเทศผักน่ากินมากอ่ะนี่ซอสส้ม
เฮ้ยกินเหมือนน้ำส้ม
ใช่หมดเลย
อืมผมก็ราดไปเลยนะ
ใช่ อ๋อมีเนื้อส้มด้วยป้อง
เออใช่
อ๋อมันเป็นสลัดผลไม้นี่
อืม
มาลอกกันเลยนะ บีทรูทเน้นๆ อืม อืมเฟสเฮ้ย
ตัวซอสอันเนี้ยจะเหมือนไม่ค่อยเป็นครีมเท่าไหร่คือแบบมันจะเหลวๆหน่อยเน้นไปทางสดชื่นนะแล้วก็ไม่เค็มเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนน้ำส้มผสมน้ำสลัดอ่ะ
ถ้านับเป็นหนึ่งมื้อของคนธรรมดาจริงอิ่มนะถึงแคลต่ำแต่อิ่มเพราะผักค่อนข้างเยอะ
ฮะ แล้วก็มื้ออย่างเงี้ยจะอิ่มนานด้วยเพราะว่ามันย่อยยากนะ
เป็นไงป้อง
อืม
กล่องหนึ่งกินนานกว่าข้าวจานหนึ่งบานเลยกว่าจะหมด
แล้วที่สำคัญนะอาหารคีนเนี่ยคือผักเขาอะสดมากๆมีองุ่นด้วยองุ่นก็สดผักก็สดฮะกินแล้วมันจะ fresh
อันนี้บอกให้เลยนะอาหารคลีนไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
ใช่
อาหารคลีนที่อร่อยอร่อยกว่าอาหารไม่คลีนอีกอย่างเช่นสมมติอ่ะเราไปกินข้าวซูชิปลาดิบอย่างเงี้ยก็คลีนใช่ป่ะแต่ถ้าซูชิ
อืม
burn ซอสอย่างเงี้ย burn ราดซอสราดมายองเนสอะไรเงี้ยอันนั้นคือไม่คลีนใช่ป่ะถ้าเกิดปลาซาซิมิตัวปลาแซลมอนสดอ่ะ
ใช่ อืมอืม
อร่อยกว่า
ใช้ข้าวที่มันดีๆผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะอร่อย
ใช่ อร่อยกว่าแบบที่ปรุงมา
อืม
เมนูที่สอง
อ่าเมนูที่สองนะ อันเนี้ยมีเส้นมีปูอัดกินเหมือนพวกบะหมี่เย็น
ใช่อ๋ออันนี้คือบะหมี่เย็นไงโป้งแต่มีผักด้วยนี่อันนี้สำหรับแบบเด็กอ้วนที่ชอบกินอาหารตามห้างตามร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างก็ไม่ต้องกลัวเบื่อนะมีเมนูอย่างนี้ให้เหมือนกัน
อ๋อ อืมอืม อืม
หืม
เหมือนบะหมี่เย็นในร้านราเมง
ห้าง แต่น้ำราดจะไม่เค็มเท่าไหร่ไม่เค็มมาก
มีความเจแปนมาก
ใช่อันนี้อร่อยบ้องชอบชอบ
ไป
ผ่านมาสองมือบ้องของว่างนี่หยิบโยเกิร์ตมาหนึ่งถ้วยบ้องอันนี้
อ่า อ๋อคือเขาจะมีของว่างให้ทุกมื้อด้วยเป็นมื้อหลังจากมื้อที่หนึ่งกับมื้อที่สองใช่ไหมเป็นก่อนมื้อเย็นจะเป็นของว่าง
เขาบอกจริงๆกินมื้อไหนก็ได้แต่ให้โยเกิร์ต with granola มาหนึ่งถ้วยต่อหนึ่งวันนะครับ
อ๋อแต่รสอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างของโป้งเนี่ยเป็นสีดำๆเห็นไหม
ของบ้านเป็นสีเหลือง
อืมน่าจะเป็นผลไม้คนละชนิดกัน
ๆโรย
ใช้ช้อนเดียวกันไปเลย
อืมเพราะว่ามันไม่ได้แบบเลอะคาวอะไรใช่ไหม
ทำความสะอาดด้วยลิ้น
ใช่นี่ม่วงสีม่วงเป็นรสอะไร ผมผมเป็นรสส้มนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นผลไม้อยู่ด้านล่างแต่นึกไม่ออกว่าผลไม้อะไรนะครับ
อืม สีม่วงผมน่าจะแบบออกแนวพวกเบอร์รี่อ่ะไม่ใช่องุ่นแต่ไม่รู้อะไรครับ
คล้ายๆกินโยเกิร์ตเลยปะแบบโยเกิร์ตแบบรสธรรมชาติเลยแต่ก็มีกราโนล่า
ใช่ ใช่คือ คือที่จริงไอ้อย่างเงี้ยดีมากเลยนะเพราะว่าเรากินพวกผักพวกอะไรพวกเนี้ยเข้าไปอ่ะมันเป็นเหมือนประเภทพวกพรีไบโอติกแล้วกินพวกนี้เข้าไปอ่ะเพราะว่าพวกเนี้ยมันเหมือนมีจุลินทรีย์ในการช่วยย่อยไงทำให้เหมือนกับระบบลำไส้เราดีกินทั้งผักทั้งโยเกิร์ตอ่ะนะ
อ่าใช่ครับขับถ่ายดีแน่นอนพรุ่งนี้
มื้อที่สามนะมันของวันแรกมื้อนี้จะดูหนักหน่อยมีมันฝรั่งแล้วก็มีไก่ฉีกนะ
อืม Baked potato with chicken in mustard sauce นะครับนี่
อ๋อก็คือมันอบกับไก่ฉีกแล้วก็ซอสมัสตาร์ด
โหหอม
อืมอ๋อมันอบใช่ไหม
มื้อเย็นนี่เป็นเหมือนกับเหมือนมื้อดินเนอร์อ่ะ
อืม
หืมอร่อย
อืม
มันอบเขาอบมาแบบนุ่มลงตัวหอมไม่เละเกินไปด้วยนะ
เราก็ปรุงรสมาด้วยหน่อยนึง
ใช่
เหมือนปรุงพริกไทยกับเกลือมาหน่อยนึงซอสเป็นเหมือนตัวหลักๆเป็นมัสตาร์ดแล้วก็ไปผสมกับอย่างอื่นนิดนึง อันนี้คือหมดไปแล้วหนึ่งวันใช่ไหม
พันสองร้อยแคลไม่ไม่ใช่เล่นๆนะพันสองร้อยแคล
ใช่อย่างสมมุติว่าพันสองร้อยแคลอย่างเงี้ยถ้าเป็นโดนัทอะบางทีกินได้สี่ชิ้นนะโดนัทสี่ชิ้น
ใช่ข้าวไข่เจียวกินได้สองจานอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เมนูต่อไป
มาโป้งเรามาตื่นเช้าแล้วเช้าวันอังคารอ่าอันนี้คือพิซซ่าสลัด
ตื่นเช้าวันที่สอง อ๋อ
พูดง่ายๆเลยนี่มีเขาจะมีแผ่นไม้สี่แผ่นนะครับซอสขอดิลองดีไซน์พิซซ่าสักแผ่นแล้วไหม
อืม
เออ
ใช้มือเลยเนี่ยผมได้นะ
อ๋อเออเว้ย
นี่พิซซ่าอย่างนี้นะ
พิซซ่าต้องใช้มือกินใช่ไหม
อืมแล้วก็ห่ออันนี้ แบบโล
อ่า
อืม
นี่ผมรู้บอกว่าเขามีแฮมมาให้ด้วยเอ้ยก็คือเหมือนพิซซ่าจริงแหละแค่แป้งบางหน่อยแล้วเราก็ดีไซน์ได้เอง
อืม ที่ทึ่งคือตัวซอส
อืม
มันแบบมันไม่ได้รสจัดอะไรแต่กินแล้วมันรู้สึกถึงความ fresh อ๋อมีพริกหวานด้วยพริกหวานอ๋อมีสับปะรดด้วยฮาวายเอียน
อันนี้เป็นชีส low fat ชีส low fat นะตอนแรกคิดว่าเต้าหู้ไม่ใช่โป้งลองกินเปล่าๆดู แล้วผมเข้าไปอ่านในรีวิวมานะคนชอบเมนูเมนูนี้เยอะมาก
เพราะมันมีแฮมมีชีสอ่ะ อืม
ชีส low fat คือดี
อืม
เข้าไปหนึบหนับอยู่ในปากนะ
อ๋อผมดูแล้วปั้นที่เอาห่อไม่ได้เพราะอะไรวะ
อ๋อผักไอ้พวกใบใหญ่ๆเนี่ย
เออใช่พวกผักใบใหญ่ๆอ่ะเขาไม่ได้ให้เอามากินนี่เขาให้วางพวกสับปะรดชีสแฮม พริกหวาน แล้วส่วนผักพวกเนี้ยเอาไว้กินคู่นี่ล่อเป็นแหนมเนืองเลย
อืม
ไม่ใช่นี่มันเป็นอย่างนี้เหมือนทาซอสใช่ไหมแล้วก็ทาเนี่ยมันก็ได้พิซซ่าคล้ายๆฮาวายเอียนอ่ะนะ
มาบอกมื้อเที่ยงวันอังคาร
มือนี้นะที่ผมเห็นมีนี่ไก่แยกมาให้ข้างบน
เฮ้ย
แล้วข้างในกล่องมีพวกต้นอ่อนทานตะวันอันนี้เป็นหมูนะฮะไม่ใช่ไก่
ใช่บ้องพอชื่อเมนูมันชื่อว่าชาบูกิวพอกจิ้มแจ่วมาโย นี่ให้หายคิดถึงปิ้งย่างในห้างหน่อยนะครับสำหรับคนที่กินแล้วลดมาไง
อืมอืม
จิ้มอย่างนี้จิ้มหมูก่อนแล้วก็จิ้มผักตามขึ้นมา
อืมได้ได้รสชาติหมูบ้างไหมมัน
อืม เฮ้ย น้ำสลัดเขาแบบลึกล้ำมากเป็นได้ทั้งแจ่วแล้วก็เป็นน้ำสลัดในตัวเดียวกันรสชาติจะไม่จัดเกินไปเหมือนแจ่วนะครับ
อืม บางที่มันแบบยำสลัดอย่างเงี้ยโอ้โหไปกินทีแซ่บกินไม่ได้
มันแซ่บกินไม่ได้ ใช่อันนี้คืออร่อยนัว
อืม
มามาต่อไปของว่างบ้าง
เออไอ้ยปั้นได้รสอะไรอ่ะแลกกันผมได้ปีไอ้นี่แล้วอันนี้ปีเหมือนคล้ายๆน้ำตาลนะ
ก็จริงๆกลัวมันขึ้นมาก่อนไหมบ้องให้มันมีสีขึ้นมา เห็นไหม
อืม
สวยงามน่ากิน มาโป้งต่อไปมื้อเย็นวันอังคาร
มือนี้น่ากินมีแซลมอนแล้วก็มีเหมือนกับไอเนี้ยคล้ายๆมันฝรั่งอบกรอบ
ใช่
บางๆเหมือนแผ่นเกี๊ยว
ใช่โป้งมันคือ fillet แซลมอนสลัด with เอ เจ ไอ ซอสโห
มันคือเมนูแซลมอนสลัดเนี่ยแหละอ๋อมีถั่วลันเตา
แซลมอนเขาให้ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห อือหือ
โอ้โห ใหญ่มากนี่ที่ผมหน้าผม
อืม
แถมหอมมากด้วย
หืมโคตรน่ากินอันนี้
นี่แซลมอนเขา ย่างมากำลังดีมาก
อืมน้ำสลัดหวานๆเค็มๆอืมพวกถั่วน่ากินถั่วลันเตา อืม
น้ำสลัดมีความคล้ายแกงกะหรี่ไหม
อืมอืมอันนี้ก็รสชาติเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
อืม
อืม ตอนนี้ก็หมดไปแล้วสำหรับสองวันนะฮะเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าไออันเนี้ยสำหรับบางคนอาจจะมองว่าทำไมเราไม่ทำกินเองมันง่ายกว่ามันประหยัดกว่าอะไรเงี้ยทำกินเองก็ได้คือมองว่ามันแล้วแต่ทางเลือกด้วยใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้แบบไว้ไส้แตกนะแต่ผมว่าแบบคนขี้เกียจทำอย่างเงี้ยขี้เกียจคิดก็จ่ายไปพันห้าได้ข้าวมากินเลยสามวันสามมื้อไม่ต้องเราก็ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นกินเลยแบบคิดง่ายๆเลยอย่างเงี้ยก็มันก็จะผอมไหมแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย
ใช่ ก็เหมือนกับอันนี้สามวันเก้ามื้อคือพันห้าใช่ป่ะห้าวันสิบห้ามื้อคือสองพันสี่
อืม
ก็คือได้ค่าอาหารของห้าวันอ่ะครบแล้วเราก็ยังได้สุขภาพที่ดีกลับมาอีก
เราก็ไม่ต้องคิดอะไรให้เมื่อยกินอย่างเดียว
ก็แบบ เมนูที่สาม
อุ้ยอันนี้มีสาหร่ายเมนูที่สามอันนี้จะมีสาหร่ายมีข้าวโพดแล้วก็ซอสสีส้มๆอันนี้ซอสออกคล้ายๆสลัดงาญี่ปุ่น
เมนูนี้นะครับ Japanese Curry with Poached Egg สลัด
อ๋อนี่ไงเพราะมันมีไข่แยกไว้ด้วยเห็นปะไก่ โอ้โห
โห
นี่นี่ชิ้นอย่างเงี้ย โหเป็นอาหารคีนที่น่ากินมาก
ใช่
นี่ อืมอืม
เป็นไงนี่นะโอ้โหตกนอกนิ่มใน
แล้ว กัดไปแตกเปาะ เป็นไงผมเป็นอกไก่ไหม
แห้งผมเป็นอกไก่
ไม่มีมันแน่นอนนะเนี่ย
อืม
น่าหอมน่าหอม
ไปป้อง มื้อกลางวันวันพุธ
มื้อกลางวันของวันที่สามอ๋อ มื้อนี้มีฟักทองมีกุ้งน้ำสลัดมีกลิ่นพริกเผา
ต้มยำกุ้งสลัด
อ่าต้มยำกุ้งสลัดโอ้ยอยากรู้มากรสชาติเป็นไง
โหกินต้มยำกุ้ง
ใช่แต่มันจะเป็นแค่กลิ่นเลยนะคือรสมันจะไม่เผ็ดไม่อะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
รสชาติมันไม่จัดอย่างนั้นแต่กินแล้วแบบโอ้
ใช่ มันสร้างสรรค์นะ
ตอนนี้ผมคิดถึงพริกแกงไทยมาก
ฟักทองจิ้มน้ำสลัด
<laughs> ฟักทองอบ
อืม
อืม
มันเป็นเหมือนแค่กลิ่นอ่ะเขาเอาแค่กลิ่นมาใส่ได้ไงวะ
รสชาติไม่เผ็ด
อืมอืมคือเป็นน้ำสลัดที่สร้างสรรค์เลยนะ
กุ้งก็สดมากครับผม
อืม
นี่เห็นไหมบะหมี่เย็นก็มาต้มยำกุ้งก็มาแกงกะหรี่ปลาแซลมอนก็มา
คือมันค่อนข้างสร้างสรรค์นะแค่เปลี่ยนจากอะไรที่มันเหมือนกับจากที่ปกติเป็นกะทิอะไรเงี้ยแล้วกินกับข้าวใช่ไหมอันนี้ก็เปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบของน้ำสลัดปรับรสชาติกันไปปั้นต่อไปก็ของว่างนะ
มา
เย็นวันที่สาม เออเป็นบะหมี่เย็นกับปูอัดอีกแล้ว
อืมมื้อเที่ยงเป็นต้มยำกุ้งมื้อเย็นเป็นโซบะญี่ปุ่น
อืม
หมดไปแล้วสามวันบอกสามพันหกร้อยแคลอรี่
อืม มาเช้าวันที่สี่
เช้าวันพฤหัสนะครับอันนี้เหมือนเช้าวันจันทร์สลัดผลไม้แล้วก็น้ำสลัดส้ม
อืม อ่าจำแม่น อืมตอบมา
มา
อันนี้
กลางวันวันพฤหัส
อ่าแซลมอนสลัด
น่ากินมากเมนูนี้ผมชอบมาก
อืม
มา ต่อไปของว่าง
เหมือนมันก็มีวนๆมาซ้ำกันบ้างนะ
ใช่แต่ว่าปกติเขากินสี่วันไงเมนูมันจะซ้ำก็ไม่แปลกไงเหมือนโป้งกินข้าวกะเพรามื้อเช้าวันจันทร์แล้วไปกินอีกทีมื้อเย็นวันพฤหัสอะไรเงี้ย
อืมอืม
<laughs>
มื้อเย็นวันพฤหัสนะมัน
มาพิซซ่าสลัด
กลับมาเมนูนี้อีกแล้ว
ใช่เมนูนี้ผมก็ชอบมาก
อืม
เออโป้งมา
ไปบ้านต่อไป
ขอเช็ดเก็บกวาดหน้าบ้านกันทีนึงเย็นวันที่ห้า
เช้าวันที่ห้าอยู่เลย
เออเออ
เริ่มรีบแล้วเหรอ
ลูกนี้ตั้งแบบแค่เก้ามื้อเลย
อืมอืมอันนี้ซุปกิมจิแกะถุงแบบปัญญาชนเห็นไหม ไม่ต้องแกะหนังยางให้ยุ่งยากนะครับทำไมมันมีแต่น้ำวะไม่มีเนื้อเนี่ย
คือเขารัดยางมาค่อนข้างแน่นมากนะเพราะว่าต้องแพ็คไว้กลัวแพ็กเกจเสียหายไง
อืมดูข้างในก็มีเต้าหู้ผมลองอ๋อมีหมูด้วย มีหมูด้วยผมลองนะ ปั้นมาน้ำซุปไม่ต้องหมดก็ได้มั้ง มื้อที่สองวันที่ห้านะฮะ ปั้นมาเปิด อันนี้เป็น
สลัดต้มยำกุ้ง
อ่า
นี่เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบ มากินไปถึงตอนนี้นะเพิ่ง ห้าพันห้าร้อย แคลนะครับหมดถ้วยนี้จะเป็น ห้าพันหกร้อยห้าสิบ แคล
อันนี้เดี๋ยวผม
จิ้มแจ่วมาโย
เออจิ้มแจ่วมาโยกับหมูย่าง
นั่นเอง
มันเริ่มวนกลับมาเมนูเดิมเหมือนกันแล้วนะใช่ไหมอันนี้เคยกินไปแล้ว
ใช่ใช่ ก็คือมื้อที่ห้าวันสุดท้ายแต่เรากินไปมื้อไหนไม่รู้จำไม่ได้
ใช่
ผ่านมาตั้งห้าวันแล้วใครจะไปจำ
อืม
อืม
ใครว่ากินผักไม่อิ่มฮะแล้วใครว่ากินผักไม่อ้วนนะ ผมว่านะ อืม อ้วนแน่นอน
อืม
<laughs> อืม
ไม่บ้องแต่จริงๆนะผมว่ามือเนี้ยอะไรอย่างนั้นมันคือบวมที่พุงเพราะว่าเรากินเข้าไปเยอะแต่ผมว่ามือเนี้ยจริงๆไม่อ้วนเท่าไหร่
อ่า อ่า ถึงขนาดหกพันแคลเลยนะใช่ไหม
ใช่ผมว่า หกพัน แคลพุงเนี้ยไม่บวมเผลอๆบวมน้อยกว่าไปกินแป้งกินขนมกินข้าวไข่เจียวสี่กล่องอะไรต่อวันอีกนะเพราะว่าหนึ่งคือผักดูดซึมไม่ได้
อืม
มันเข้าไปรองพวกไขมันพวกแป้งพวกอะไรพวกเนี้ยมันไปดักไว้แล้วถึงเวลามันก็จะถ่ายออกไปพร้อมกันหมด
พวก อ่า ถึงถึงเมื่อกี้ที่เราจะกินไปจะมีหมูมีแซลมอนมีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมมีเส้นอ่าแต่เรากินผักเข้าไปเยอะๆอย่างนั้นนะผักอ่ะมันจะเหมือนกับมันจะไปรองหยุดจนเต็มกระเพาะจนระบบย่อยอาหารของเรามันทำงานได้ไม่สมบูรณ์ทีเนี้ยพอมันไม่ย่อยมันก็จะดูดซึมไม่ได้มันจะถ่ายไปเลยก็หมดไปแล้วใครว่าอาหารคลีนไม่อร่อยนะที่จริงมันค่อนข้างอร่อยแล้ว fresh เลยนะยิ่งถ้าคนที่ชอบกินผักหรือคนไม่ชอบกินผักนะไปหัดกินฮะมันอร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะ
ใช่ครับมันกรอบๆ fresh ๆคือมันไม่ได้แบบเป็น feel เหม็นเขียวอ่ะ
โอเค งั้นผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมฝากร้านให้ ใครอยากลองกินแบบนี้นะฮะ มีขายเป็นคอร์ส ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แค่สั่งมาก็กินได้สามวันห้าวันเลย ก็คือร้านกรีนสลัด ฝากได้ที่ไหนบ้าง
ฝากได้ที่โอ้ขอคืนตั้งแต่ต้นคลิปฝากได้ที่นี่นะครับ ไลน์ แอดผมจะขึ้นให้ตรงนี้
อ่า
Facebook ผมจะขึ้นให้ตรงนี้ ไอ จี ผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับทักไปได้เก้ามื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
หรือถ้าจะเอาคุ้มๆก็สิบห้ามื้อ สองพันสี่ร้อย บาท
คลิปนี้เราก็ถ่ายกันมาใช้เวลายาวนานมากแล้ว ห้าวันเต็มๆอืม
ใช่ ใช่สิบห้ามื้อ
งั้นก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง เดอะแฝด
Follow ไอ จี บ้องบ้านเดอะทวิน
แล้วก็เพจพาทำพาทานด้วยครับ
สวัสดีครับ
นะครับ